การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท จัดงานเลี้ยงต้อนรับคณะคาราวานรถยนต์ The Belt and Road Colorful Yunnan Rally to Thailand จากมณฑลยูนนาน สาธารณรัฐประชาชนจีน จำนวน สี่สิบห้า คัน พร้อมผู้เดินทางกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คน ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ณ โรงแรมพูลแมนขอนแก่น
เพื่อร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบห้า โดยมีนายประจวบรักแพทย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น นางจางชางฮุย กงสุลสถานกงสุลใหญ่ สาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และภาคเอกชนให้การต้อนรับ กิจกรรมในครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมืออันแน่นแฟ้น ระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีน ทั้งด้านมิตรภาพ เศรษฐกิจ การท่องเที่ยว และวัฒนธรรม อีกทั้งยังเป็นส่วนสำคัญในการกระชับความสัมพันธ์ ระหว่างประชาชนไทยจีน ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ดังคำกล่าวที่ว่า จงไทอี้เจียชิน หรือจีนไทยครอบครัวเดียวกัน
นางสาวภัทรอนงค์ ณ เชียงใหม่ รองผู้ว่าการด้านตลาดเอเชียและแปซิฟิกใต้ ททท
ได้กล่าวต้อนรับคณะเดินทางอย่างอบอุ่น พร้อมระบุว่าการเสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ถือเป็นหน้าประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ ที่สะท้อนสายสัมพันธ์อันลึกซึ้งของสองชาติ และเป็นพลังสนับสนุนให้ททท เดินหน้าสานต่อความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวไทยจีนอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิด Trusted Thailand เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวจีนรุ่นใหม่ ภายในงานมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมอีสาน พิธีบายศรีสู่ขวัญ และการนำเสนออาหารพื้นถิ่น เพื่อถ่ายทอดเสน่ห์ของความเป็นไทย Thainess และสร้างประสบการณ์ที่น่าประทับใจ แก่คณะผู้เดินทางจากจีน สำหรับเส้นทางของคาราวาน เริ่มเดินทางออกจากยูนนาน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเข้าประเทศไทย ผ่านด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ หนึ่ง ในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ก่อนจะเดินทางท่องเที่ยวไปหลายจังหวัด ได้แก่ หนองคาย ขอนแก่น บุรีรัมย์ กรุงเทพมหานคร ชลบุรี นครราชสีมา พิษณุโลก เชียงใหม่ และเชียงราย ระยะเวลารวม สิบสอง วัน พร้อมร่วมกิจกรรมท่องเที่ยวตลอดเส้นทาง ช่วยกระจายรายได้สู่พื้นที่ทั้งเมืองหลัก และเมืองน่าเที่ยว
ก็กิจกรรมในวันนี้นะคะเป็นงานเลี้ยงต้อนรับนะคะคณะคาราวานจากประเทศจีน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเดินทางมาจากหลากหลายที่นะคะเราก็มาเริ่มเดินทางกันตั้งแต่ที่คุนหมิงรวมตัวกันนะคะเราก็เดินทาง ผ่าน ด่านชายแดนเข้าลาวนะคะเราก็ต่อมาในวันนี้ก็เข้ามาถึงประเทศไทยนะคะผ่านทางหนองคายเราก็วันนี้เป็น คืนแรกที่เขาเข้าสู่ประเทศไทยก็คือที่จังหวัดขอนแก่นก็เลยมีงานเลี้ยงพิธีต้อนรับนะคะคณะคาราวานนี้เนี่ยชื่อว่า The Belt and Road Colorful Yunnan Rally to Thailand สองพันยี่สิบห้า นะคะจัดขึ้นเนี่ยก็เป็นความร่วมมือนะคะของทางกระทรวงกีฬาของทางฝั่งจีนนะคะโดยการสนับสนุนจาก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะทางสำนักงานทททที่คุนหมิงนะคะก็จัดกิจกรรมมาเนี่ยมีผู้เข้าร่วมเดินทางประมาณหนึ่งร้อยสามสิบคนนะคะมีรถทั้งสิ้นเนี่ยสี่สิบห้าคันโดยอยู่ใน ขอนแก่นในวันนี้เราก็จะเดินทางไปบุรีรัมย์นะคะแล้วก็จากนั้นก็ไปโคราชแล้วก็เข้ากรุงเทพพัทยานะคะแล้วก็ขึ้นเหนือนะคะ สุโขทัยแล้วก็เชียงใหม่เชียงรายซึ่งที่เชียงรายก็จะออกที่เชียงของแล้วก็เข้าลาวแล้วก็กลับเข้าสู่คุนหมิงยูนนานที่ประเทศจีนรวมทั้งสิ้นการเดินทางก็ประมาณสิบเก้าวันทั้งหมดนะคะแต่ว่าอยู่ในประเทศไทยทั้งสิ้นเนี่ยก็ประมาณสิบเอ็ดวันนะคะถามว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมีประโยชน์อะไรกับประเทศไทยนะคะอย่างแรกเลยก็คือกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองความสัมพันธ์นะคะการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับประเทศจีนนะคะครบห้าสิบปีในปีนี้เนาะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมแล้วก็อันที่สองก็คือ กิจกรรมนี้เนี่ยเป็นการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยของนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยโดยทางรถยนต์นะคะก็น่าจะเป็นการแสดงให้เห็นถึง ศักยภาพในการเดินทางท่องเที่ยวของประเทศไทยนะคะในระหว่างที่เขาอยู่ในประเทศไทยในระหว่างเดินทางทางรถยนต์เนี่ยเขาจะมีโอกาสได้สัมผัสกับวิถีชีวิตนะคะของได้สัมผัสกับผู้คนนะคะมากกว่าการเดินทางเหมือนบินลงมาแล้วก็มาเที่ยวเลยนะคะเพราะในระหว่างทางก็สามารถแวะพักเที่ยวซื้อของอะไรต่างๆในระหว่างทางได้แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเนื่องจากเป็นความร่วมมือคือกระทรวงการกีฬาของยูนานเนี่ยก็จะในระหว่างทางก็จะมีการพบปะกับหน่วยงานราชการต่างๆอย่างวันนี้มาเนี่ยทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็มาก็จะได้มีโอกาสพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนนะคะความคิดเห็นกันรวมถึงความร่วมมือในเชิงกีฬาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตระหว่างจีนกับไทยด้วยค่ะและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในตอนนี้เนี่ย ประเทศไทยเนี่ยก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เราเรียกว่าเมืองรองหรือเมืองน่าเที่ยวนะคะ ซึ่งการเดินทางของนักท่องเที่ยวที่มาเป็นคาราวานแบบนี้เนี่ยมีวันพักที่นานนานมากกว่านักท่องเที่ยวเฉลี่ยโดยทั่วๆไปแล้วก็มีโอกาสที่จะเดินทางคือพอเดินทางโดยรถยนต์เนี่ยมันก็ค่อนข้างสะดวกมันก็จะสามารถเดินทางแวะแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่เป็นเมืองรองอย่างในทริปที่ในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็ได้กระจายไปเนี่ยในระหว่างที่อยู่ในอีสานเนี่ยก็ได้เดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดรองแล้วก็ในระหว่างที่เดินทางจาก กรุงเทพชลบุรีแล้วจะขึ้นเหนือเนี่ยในระหว่างทางก็จะมีการแวะในจังหวัดที่เป็นเมืองรองสุโขทัยพิษณุโลกตามขึ้นไปจนถึงเชียงรายนะคะก่อนที่จะออกไปมีสัญญาณที่ดีค่ะก็ เป็นที่ทราบกันนะคะทั้งในไทยแล้วก็ในจีนเนาะในช่วงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็พระราชินีของเราเนี่ยได้เสด็จ เยือนจีนนะคะเป็น เรียกว่าเป็น state visit ที่สำคัญมากนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คือเป็นช่วงเวลาที่เรามีความสัมพันธ์ครบรอบ ห้าสิบ ปีกันเนี่ยนะคะก็การที่พระองค์ทั้งสองท่านเนี่ยเสด็จไปเนี่ยได้รับการต้อนรับ เป็นอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะของจากทางฝั่งประเทศจีนนะคะแล้วก็ ประชาชนจีนเนี่ยได้ติดตามการนำเสนอข่าวสารนะคะแล้วก็ได้แสดงความชื่นชมในเรื่องของ พระจริยวัตรอันงดงามนะคะการแต่งกายของผ้าไทยของสมเด็จพระราชินีนะคะอันนี้ก็จะเป็นเป็นกระแส ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากคือคนจีนก็จะแบบเหมือนคนไทยก็คือรักในหลวงรักพระราชินีเนี่ยนะคะก็ต่อจากตรงนั้นเนี่ย เราหมายถึงว่าทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยก็เริ่มเห็นสัญญาณที่ดีจากตรงนี้ก็คนคนจีนในในโซเชียลจีนเนี่ยก็จะถามกันเอออยากไปเมืองไทยเอออยากไปดูอยากไปเห็นอยากไปอะไรเงี้ยตอนนี้ทางททเองเนี่ยก็ได้เตรียมเอ่อที่เราเรียกว่าตอนนี้เราเริ่มจากการ ต่อยอดกระแสตรงนี้เนี่ยนะคะเราก็จะนำเสนอในเรื่องของคอนเทนต์เรื่องของความสัมพันธ์จีนไทยครอบครัวเดียวกันนะคะแนะนำแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยที่มีคือไทยกับจีนเนี่ยคือคนจีนก็มาอยู่ในเมืองไทยเยอะนะก็จะมีชุมชนที่เป็นจีนอย่างเช่นเยาวราชนะคะหรืออย่างในจังหวัดต่างๆเชื่อเชื่อว่าจังหวัดขอนแก่นเองก็มีนะคะที่มีชุมชนจีนมากๆเนี่ยอันนี้เราก็จะแนะนำไปรวมถึงเราแนะนำเรื่องของอาหาร อาหารไทยที่มีอิทธิพลจากจีนเนาะอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเราก็จะแนะนำเราก็ทำเป็นคอนเทนต์แนะนำการแต่งกายด้วยผ้าไทยนะคะก็เพื่อดึงดูดตรงนี้แล้วหลังจากนี้เนี่ยก็คงจะมีการนำเสนอเรื่องของแพ็กเกจการเดินทางท่องเที่ยวนะคะเส้นทางวัฒนธรรมเชื่อมสองประเทศต่างๆนะคะเราก็ก็คิดว่ามีสัญญาณที่ดีในถึงปลายปีนี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือ กลางเดือนกุมภาหน้าก็จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลตรุษจีนซึ่งเป็นการช่วงการเดินทางออกของคนจีนนะคะคิดว่าจะมีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้ามาประเทศไทยมากขึ้นค่ะ
การเดินทางจากจีนมาไทยนอกจากทางทางทางอากาศทางเครื่องบินแล้วเนี่ย
อืมอืม
ก็คือเราก็จะมีทางบกทางบกก็คือทางรถยนต์ที่อย่างคาราวานคณะนี้แล้วก็ทางรถไฟนะ
ค่ะ อืม
ซึ่งปัจจุบันรถไฟอ่ะมันจบแค่เวียงจันทร์
อืม อืม
แต่ว่าทททสำนักงานคุนหมิงเราก็พยายามดึงนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ให้เดินทางต่อมาที่ทางภาคอีสานนะคะเอ่อซึ่งก็ก็มีแต่ส่วนใหญ่ไม่แน่ใจว่าจะมาถึงขอนแก่นหรือเปล่าแต่อุดรถึงแน่หนองคายอุดรนะคะซึ่งก็คือเขาก็จะมาเที่ยวเอ่อทะเลบัวแดงนะคะอีกอันนึงที่จะเป็นส่วนเสริมที่ช่วยให้เอ่อภาคอีสานเนี่ยได้เอ่อมีนักท่องเที่ยวจีนมากขึ้นก็คือเอ่อก็จะมีการเปิดเที่ยวบิน
อืม อืมอืม ค่ะ อืม เที่ยวบินอาอืม
นะคะจะเปิดเที่ยวบินมาที่อุดร
ค่ะ
นะคะซึ่งคิดว่าน่าจะเริ่มเดือนธันวานะคะ
อืม
อ่าช่วงระยะแรกน่าจะเป็นเหมือนเที่ยวบินเฉพาะกิจก่อนคือบินอาทิตย์ละเที่ยวบินอาทิตย์ละหนึ่งเที่ยวบินนะคะแต่ว่าก็ก็มีส่วนที่จะช่วยส่งเสริมเช่นกัน
อืม อืม อืม
อีกอันหนึ่งก็คือในปีหน้าเนาะก็จะมีงานพืชสวนโลกที่อุดร
อืมอุดร อา
อ่าซึ่งเราก็จะเห็นว่ามันก็จะสามารถต่อยอดแล้วก็เหมือนเพิ่ม
อืม
product ให้นักท่องเที่ยวเขาเขามีทางเลือกแล้วก็มาเที่ยวทางภาคอีสานซึ่งเราก็จะพยายามเชื่อมโยงจากอุดรไปจังหวัดอื่นๆในภาคอีสานต่อไปนะคะ
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ